ของนะคะ
วันนี้
ช่องสาวปานกกอกค่ะ
เราก็มาอยู่กับ
เข้าสู่ช่องย่าหนิง
อืม
กกตูม
ย่าหนิงกกตูมค่ะ
อ่ะถูกไม่สี่ครับไปรู้สี่ช่องนะครับ วันนี้ก็นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นดราม่านะครับ เรื่องที่คลิปเสียง ที่ช่องเบาอุดรเอามาลงนะครับ ก็มีพาดพิงถึงย่าหนิงแล้วก็ผม
อืม
นะครับ แล้วก็ใครหลายคนนะครับ ก็เลยเมื่อวานนี้เนี่ยนะย่าหนิงแกทำคลิปแล้วแหละนะครับ ผมก็ดูแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ทำคลิปไปแล้วว่า เสียงในนั้นมันไม่ใช่เสียงย่าหนิง เราฟังแล้วไม่ใช่เสียงย่าหนิง เพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะถามเข้ามาหนาหูมากว่าพี่ที่ ทำไมย่าหนิงอย่างงู้นทำไมย่าหนิงอย่างนั้นนะครับ ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับ
ใช่
แต่ผมก็รู้แล้วว่าเสียงผู้หญิงคนนั้นคือเสียงใคร วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ ให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าให้ย่าหนิงแกยืนยันเลยว่าย่าหนิงจะอยู่กับลุงกับป้าไหมหรือว่าอะไรยังไงให้ฟังจากปากย่าหนิงอย่าไปฟังจากปากคนอื่น ก็คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะมาสัมภาษณ์ย่าหนิงเพราะว่าบางเพราะว่ายังมี เอฟ ซี หลายคนสายปั่นที่ยังไปเข้าไปปั่นอยู่ แล้วก็ยังไม่เข้าใจถึงประเด็นนี้อยู่ ก็เลยวันนี้มาคุยกับย่าหนิงก็คืออยากจะให้ย่าหนิงอธิบาย เอฟ ซี เข้าใจว่าที่ระยะเวลาสามปีที่ย่าหนิงอยู่กับลุงกับป้ามาเนี่ยนะครับ ย่าหนิงจะถึงเวลาตอนเนี้ยย่าหนิงยังรู้สึกยังไงกับลุงกับป้าให้ เอฟ ซี เขาเข้าใจไปเลย
จ้ะ
นะเออ
จ้ะ ก็ย่าหนิงก็อยากจะบอก เอฟ ซี อยู่แต่ก็บอกไปแล้ววันนั้นแต่ย่าหนิงกั้นน้ำตาไม่อยู่มัน
อืม
มันเห็นที่คลิปนั่นแหละย่าหนิงก็ร้องไห้เพราะว่ามันดูอ่านอ่านคอมเมนต์เนาะแล้วก็ย่าหนิงก็เลยตกใจหน่อยไม่เคยดราม่านะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ย่าหนิงก็เลย ร้องไห้เลยพูดอะไรไม่ยังไม่ได้เต็มที่
อืม
แต่ตามที่จริงแล้วน่ะย่าหนิงอยู่กับลุงกับป้านะครั้งแรกเลยกับย่าอาชิก็ถามกันดูเลยไปพร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน
ขายของ
ที่ ขายของชวน
อืม
ขายของที่หน้าบ้านลุง
กัน เนาะ เราก็ชวนกันสองคนแล้วก็ไปตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นอ่า
อืม
ดองกันหรอกเนาะตอนนั้นเรา
อืม
อ่ายัง
ก็ เราก็เลยชวนกันเข้าไปเห็นคนมาไปไปอยู่หาขายของอยู่กับลุงแล้วก็เพราะว่าเราไปอยู่กับลุงเราสัมผัสแล้วก็เรารักลุงเราสงสารลุงตั้งแต่เห็นครั้งแรก
อืม
เห็น
ลุงทำตลาดน้อยให้เรา
ลุง เออเห็นลุงนั่งร้องครั้งแรกแล้วเราก็ไม่คิด
ทำเพิง
อืม
ว่าคนจะเยอะหรอกที่แรกน่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปให้กำลังใจที่แรกน่ะ
อืม
เราไม่ได้ไปขายของเลยทีนี้ที่พอหลังๆเราเห็นคนมาเยอะเนาะเราถึงชวนกันไปขายของ
อ่า
อืม
ที่แรกเราไปให้กำลังใจลุงป้าเห็นนั่งเศร้าอยู่
อืมไปเล่นด้วยไปอะไรด้วย
ที่แรกก็ยังไม่มีคนเยอะเนาะ
อืม
คนยังน้อยแล้วโอ้ย
ตั้งแต่ลุงปักปักธูปปักธูปนั่นแหละตอนละตอนนั้นแหละที่เราเข้าไปแล้วก็ไปให้
ใช่แล้วเราก็เลย
ไปคุย
ไปปกป้องลุงอย่างที่ชาวบ้านเขาก็ว่านู่นว่านี่บางคนก็รักบางคนก็ไม่รักเนาะแต่เราก็ไม่ว่าเขาหรอกธรรมดาของคนจะให้คนรักหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราทีนี้ก็เลย ว่าโอ้ยเออเราไปดูแล้วเราว่าเราสงสารลุงเพราะว่าเรารู้ว่าเราก็คนบ้านเดียวกันรู้ว่าลุง
อืม อืม
เออเป็นคนยังไง
อืม
นั่นแหละป้าเป็นคนยังไงลุงเป็นคนยังไงนะ ก่อนอื่นลุงแต่ก่อนลุงก็ทำมาหากินรับจ้างเนาะเราก็เห็นใจแล้วก็ทีนี้ลุงยิ่งมาโดนอย่างนี้อีกก็เลยสงสาร
อืม อ่า อืม
ก็เลยเข้าไปทีนี้ความสงสารของเรามันก็ผูกพันเนาะ ก็เราก็เลย
อืม
อยู่กับป้ากับลุงมาแล้วเราก็รู้ นิสัยใจคอกันมาแล้วก็รักกันมา
อืม
ตั้งแต่นั้นก็
อืม
รักลุงป้ามาลุงป้าก็ยิ่งดีกับเรา
อืม
ให้เราขายของเนาะยาอาชิเอา
อืม
อืม
ขายตรงนั้นนะกลัวเราจะไม่ได้เอาขายหน่อไม้
ทำทำทำอันนะให้ทำบะทำตลาดน้อยให้เรา
ใช่ ทำตลาดน้อยให้แล้วพอเราขายของเนาะวันไหนออกมาถามเนาะได้ขายไหมเนาะ
อืมได้ขายดีบ่
ถ้า เนาะเราบอกได้
ได้ขายสักโตมันนี้นะ
นั่นแหละเราบอกได้ขายเนี่ยลุงเท่านั้นที่โตแกก็ดีใจ
อืม
แล้วเราก็เลย
ลุงมีน้ำใจให้เรา
รัก เออมีน้ำใจให้เราเราก็เลยรักเราก็ไม่เคยลืมบุญคุณ
อืม
ลุงนะ อืมแล้วใช่ลุงดีมากอย่างที่เรามีงานอะไรเราไปปรึกษาเนาะเราก็ไม่เคย
อืม เหรอพี่
อืม
ลืมบุญคุณแกแกคิดเห็นว่าแกช่วยพวกเรา
ครับ ครับ ครับ
คือเราก็เลย ตอบแทนบุญคุณลุงอย่างมีอย่างนั้นอย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ยเราก็ติดตามมากับลุงป้า
อืม
เราซื่อสัตย์กับลุงป้ามาตลอดเราไม่ได้คิดว่าจะ
เสียงดังพี่เดี๋ยวเสียง
ถึงย่าหนิงไม่ได้มาตอนนั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงทำคลิปอยู่แป๊บนึงแป๊บ
อืม
ค่ะย่าหนิงไม่ได้มาตอนนั้นย่าหนิงไปกรีดยางย่าหนิงก็ไปกรีดยางย่าหนิงก็ทำคลิปกรีดยางของย่าหนิงไปแต่คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็งานกรีดยางของเราเราก็ทิ้งไม่ได้ เราก็ทำแต่เราก็ยังส่งกำลังใจเวลานี้เราก็
อืม
มาส่งกำลังใจมาเพื่อนๆมานี่เราก็ถามไทย
อืม อืม
เออช่วงที่ขาดไปไม่ได้มาน่ะไม่ได้เวลาไปศาลก็ไม่ได้ทิ้งลุงสักครั้งไปตลอด
ก็ไปนะ ก็ไปนะ
ใช่ไปเป็นกำลังใจให้ลุงตลอดเลยเพราะว่า
อืม อืม
เราเคย อยู่ด้วยกันเราก็สงสารแกมาแต่นู่นแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
อ่าแล้ว แล้วคลิปคลิปนั้นมันมันมีชื่อ
ใช
ชื่อ่ชื่อยายหนิงด้วยแล้วมันมันคือยังไงอธิบายไม่ต้องไม่ต้องไปพูดถึงใครอ่ะอืม
ใช่อืม ก็ไม่ได้ไปพูดถึงใคร ไม่ได้ไปพูด พาดพิงใครนะคะแต่ว่าคลิปนั้นก็ย่าหนิงก็ยืนยันแล้วว่า
อืม
นึกไม่ถึงเลยว่าไม่รู้พูดตอนไหน ไม่ได้พูดเลย แล้วมันมาได้ยังไง
อืม
ก็งงแล้วเขาพูดเกี่ยวกับย่าหนิงทำไม ก็ไม่ได้ว่านะคะ ค่ะ ก็เลยย่าหนิงก็เลยว่า เอ๊ะ งงอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ไม่รู้เอามาแต่ไหน ไม่รู้เอามาแต่ตอนไหน
คือชื่อคือคือช่วงนั้นยายหนิงคือพวกเรายังยังดีๆกันอยู่แหละเราก็เข้าใจก็ยายหนิงก็ยายหนิงก็ให้แค่แค่ให้ให้กำลังใจ
ใช่
แค่นั้น
อืมอืม
นะยายหนิงก็ไม่ได้คุยอะไรลึกเลยมากกว่านั้น
ใช่ก็มันยังดีกันยังเรายังไม่เขาก็ยังไม่ไปไหนเนาะอยู่อยู่กับเราอยู่
แต่ก็ อืม อืมอืม อืม
ใช่ ก็เลย ก็คงเป็นประมาณนั้นถ้าคิดได้แต่มันลืมไปแล้วมันนานแล้ว <laughs> ยาก็ลืมแล้วเออ
นานแล้วเนาะ เดือนฝ่ามาเดือนฝ่าแล้ว
ไม่คิด ใช่แล้วมันจะคิดมา ทำไมถึงมาเริ่มว่าตอนนี้นะ
อ่าผมถามยายหนิงหน่อยตรงนี้เลยผมถามช่องนาย เอฟ ซี ช่องให้บอกใจแล้วก็ช่องยาชีช่องสับปานช่องยายหนิงเนี่ยสี่ช่องเราเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ผมถามยายหนิงตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยนะครับยายหนิงเลือกที่จะอยู่กับลุงกับป้าใช่ไหม
ใช่
ฟันธง
ใช่ฟันธงเลยถึงยังไงยังไงนะอ่าจะมีอะไรยังไงยังไงก็ไม่หวั่นไหว
อืม แล้วแล้วคนที่ออกไปแล้วแล้วคนที่ออกไปแล้วยายหนิงรู้สึกยังไง
เลือก ก็รู้สึกว่าเดินทางใครทางมันเขาคิดว่าทางนู้นดีก็มันโตหมดแล้ว
อืม อืม
นาทีเราห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม ใช่
แล้วเราก็เลือกระหว่างที่เราก็สัมผัสเราก็รู้มานานแล้วว่าเราจะไปทางไหนก็เราอยู่ทางนี้แล้วจะให้คนอื่นมาดึงอ่าเราไปน่ะเหมือนที่ว่าอ่าชักชวนไปน่ะย่าไม่เชื่อ
อืม อืม
ไม่เชื่อคนอื่นเชื่อลุงป้า
เสียใจไหมผมถามยายหนิงเสียใจไหมที่เขาที่ที่เขาคนคนนั้นนะที่ดาวพาเขาไปเขาไปอย่างนั้นยายหนิงเสียใจไหม
อืม เสียใจสิก็เสียใจ
อืม อืม
ก็คิดว่า <clears throat> เราจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะแต่ไปอย่างนั้นก็เสียใจไม่คิดนะไม่คิดว่าสิ่งดีๆอย่างนี้ไม่คิดก็เสียใจมาก
อืม อืม อืมให้เขาไปเถอะถ้าเขาเลือกงั้น
จ้ะก็ปล่อยไปคือว่านั่นแหละเราก็ต้องปล่อยไป
อืม เออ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 ไอ้ขี้ขี้เออเอออะไรวะปล่อยเขาไป
ไอแมว
จ้ะ
จกตับกินตับกินไต
แม่พองแม่พอง
แมวแมวพองแมวพองกินจกกินตับกินไต
จ้ะ
แม่พองไม่ไม่แม่พองไม่สนใจ
แม่พองแม่พองอ่าแม่พอง
ก็นี่คือเป็นเสียงสัมภาษณ์ของย่าหนิง เอฟ ซี ครับก็โปรดใช้วิจารณ์ญาณแล้วอย่าไปดราม่าย่าหนิงครับเพราะว่าย่าหนิงแกก็ประกาศแล้วนะครับ
จ้ะประกาศแล้ว
ผมรู้แต่ผมรู้แต่ทีแรกแล้วว่าว่าคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยคือเจตนาคืออะไร
อืม
ครับเมื่อวานก็ไลฟ์สดอยู่ช่องลุงผมว่าแต่นก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นคลิปไหมคลิปไหมคลิปไหมคลิปอะไรก็เลยเปิดสับฟังดู
จ้ะ ค่ะก็เนี่ย
ถ้าคนถ้าถ้าคนไม่เข้าใจนี่เขาคิดว่าเป็นเสียงย่าหนิง
อืม
เนาะแต่เสียงไม่เหมือนแต่พอดี
ใช่
อืม
คนคนนั้นเขาเผยชื่อออกมามันก็เลยเออ
อืม
อ่าเลยรู้
จุดนั้นรู้เลยว่าไม่ใช่
อืม
ก็เลยรู้เลยไม่ใช่
ย่าหนิงเออ
ไม่งั้นเจะหนิงโดนหนัก
ย่าหนิง
โดนทัวร์ลงหนักแน่นอน
ร้องไห้แน่นอนเลย
ขนาดแม่นี้ยังร้องไห้เลย
เออ
นอนไม่หลับ
เอาไปไหนล่ะเฮ้ย
แปดนาที
ไป
เมื่อคืน
แล้ว
ทีแล้ว
อ่า
อ๋อ
อ่ะส่งท้ายหน่อยส่งท้ายหน่อยอย่าเพิ่งไปส่งท้ายอ่ะส่งท้ายให้ให้คำมั่นสัญญา
อ่าส่งท้ายหน่อย
นึกว่าจบแล้วยัง
เอฟซี หน่อย
ค่ะ
ไม่จบเหรอ
ก็ให้คำมั่นสัญญากับ เอฟ ซี นะคะ
ยืน
ว่า
F ยืนหนึ่งนะคะยืนหนึ่งคู่กันกับย่าอาชิกับ
หนึ่ง อยู่กับ พอตอ
พออ่าพอตอเหรือ <laughs>
<laughs>
ยืนหนึ่งกับพอตอ
โอ้ยกับลุงป้าพอตอนะคะ
เออ
อ่า
ค่ะ
ก็
ก็ไม่ต้องกลัวยายหนิงเราเราไม่ทิ้งกันหรอกเราไม่
เจตนา
จ้า
ทิ้งกัน
ค่ะ
จ้า
เราไม่ทิ้งกันหรอกคือเราเราผมเชื่อว่ายายหนิงกับย่าชีรู้ว่าใครดีใครไม่ดีเพราะว่าคน
ค่ะ
ใช่
พื้นที่จะรู้
จ้า
จ้า
ว่าใครเป็นยังไงตรงนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะก็เอาเป็นว่า
จ้า
เอฟ ซี นะหยุดดราม่ายายหนิงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ยายหนิงด้วยฝากติดตาม
จ้าขอบคุณ
จ้า
ช่องยายหนิงด้วย
มากนะคะ
ยายหนิงกกอกสาวปากกอกแล้วก็ย่าชีกกอก
ยานิ ยาหนิงกกตูมยาหนิงกก
กก
อ่าเปลี่ยนแล้วเหร
ตูม
ตูมจ้า
อยายหนิงกกตูมสาวปา
จ้า ค่ะ
จ้า
กกอกย่าชีกกอกแล้วสิครับสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เอฟ ซี สบายใจได้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
อันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
นั่นแหละค่ะ